เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับก็ได้มีการออกหมายจับไปที่ลุงพลแล้วเนอะแล้วก็โดนไปทั้งหมดสามข้อหานะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าจะมีการตั้งข้อหาหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่านะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มีสามข้อหานะฮะก็จะมาดูกันนะครับว่าสามข้อหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องการทอดทิ้งเด็กนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามศูนย์หกนะครับผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปจากเสียพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าทำให้เด็กเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยก็ต้องรับโทษหนักขึ้นนะครับผมอีกมาตราหนึ่งนะครับพรากผู้เยาว์นั่นเองนะฮะมาตราสามหนึ่งเจ็ดประมวลกฎหมายอาญาผู้ใดโดยปราศจากเหตุอันสมควรพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีและปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาทนะครับ อันนี้คือข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับที่ลุงพลโดนแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งนะครับเกี่ยวกับศพนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบทวิผู้ใดกระทำประการใดๆผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ก็คือข้อกฎหมายแบบเต็มๆนะครับก็เอามาเผื่อว่าใครอยากจะฟังเต็มๆนะครับก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับส่วน ในเรื่องของคดีนะครับเรามาดูกันทีละเรื่องดีกว่านะครับในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับศพนะครับตามประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญานะครับความผิดเกี่ยวกับศพเนี่ยผมไม่ค่อยติดใจนะฮะเพราะว่า ผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพนะครับก่อนการชันสูตรพลิกศพนะฮะในประการที่จะทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ไม่น่าไม่น่าติดใจอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามีการทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตจริงแล้วก็เอาศพไปไว้บนเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปนะฮะถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตขึ้นมาก็อาจจะมีการอำพรางศพได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นศพแล้วพาไปไว้บนเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม มาดูข้อหาเกี่ยวกับ ทอดทิ้งเด็กนะครับทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปีนะครับโดย ประการที่จะทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลก็หมายความว่าเอาเด็กเนี่ยไปปล่อยไว้ที่ไหนก็ได้นะฮะที่แบบทิ้งไว้แล้วไม่มีใครดูแลเลยนะฮะถ้าเอาเด็กไปปล่อยไว้บ้าน พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายอย่างนี้ยังถือว่ามีคนดูแลนะครับไม่ผิดนะฮะแต่ว่าถ้าเอาเด็กไปปล่อยไว้ข้างถนนนะครับอันนี้ ผมไม่ได้พูดเองนะครับตำรามสทเขียนไว้นะครับ ถ้าเอาเด็กไปปล่อยไว้ข้างถนนเนี่ยไม่มีคนดูแลแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นความผิดนะครับผม แต่ว่าการที่จะตั้งข้อหาเนี่ยนะครับตามมาตราสามศูนย์หกเนี่ยก็จะต้องดูนะครับว่าเอาเด็กไปปล่อยไว้ที่ไหนนะฮะ แสดงว่าตำรวจมีหลักฐานนะครับว่าเอาเด็กไปปล่อยไว้บน ที่ใดที่หนึ่งนะครับต้องมีนะฮะเพราะว่าการที่จะเอาเด็กไปปล่อยไว้ที่ใดเนี่ยมันมีผลต่อคดีเลยนะครับถ้าเอาเด็กไปปล่อยไว้ข้างถนน ผลทางคดีจะออกมาเป็นแบบหนึ่งถ้าเอาเด็กไปปล่อยไว้บนเขาผลทางคดีก็จะออกมาแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเอาเด็กไปปล่อยไว้บนเขาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเนี่ยมันเล็งเห็นผลได้ว่าเด็กเนี่ยอาจจะถึงแก่ความตายเพราะว่าไว้บนเขาปุ๊บเนี่ยไม่มีใครผ่านมาเลยนะครับ เอ่อไม่มีอาหารไม่มีน้ำนะครับแน่นอนเด็กก็ต้องเสียชีวิตนะครับอันนี้มันเข้าในทางกฎหมายเขาเรียกว่าเจตนาเล็งเห็นผลได้นะครับคุณเล็งเห็นผลได้ว่าถ้าไปปล่อยไว้บนเขาเนี่ยเด็กจะต้องตายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเอาเด็กไปปล่อยไว้บนเขาก็จะเป็นเจตนาฆ่านะครับตำรวจต้องตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลุงพลนะครับสมมุติเอาเด็กเนี่ยไปทิ้งไว้ในรถนะครับหรือว่าเอาไปปล่อยไว้หน้าบ้านใครสักคนหรือเอาไปไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับนะฮะอันนี้ก็อาจจะ ถึงจะเข้าเป็นความผิดตามมาตราสามศูนย์หกนะครับในข้อหาทอดทิ้งเด็กนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นเนี่ย ก็ต้องดูนะครับแต่ผมเชื่อว่าตำรวจมีหลักฐานว่าลุง ตัวลุงพลแล้วกันนะครับเพราะว่าคดีนี้คือลุงพลเนี่ยนะครับตำรวจมีหลักฐานนะว่าลุงพลเอาเด็กเนี่ยไปไว้ที่ไหนนะครับผมแต่ว่าก็ยังต้องไปดูไงว่าหลักฐานตำรวจเนี่ยมันใช่จริงหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นหน้าที่ของทนายของลุงพลนะครับในการ ต่อสู้คดีนะครับว่าพยานที่พยานหลักฐานที่ตำรวจมีเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะครับใช่ลุงพลทำหรือเปล่านะครับผม แต่ตรงเนี้ยแน่นอนว่ามีพยานหลักฐานนะครับว่าลุงพลเนี่ยเอาน้องไปไว้ที่ไหนนะครับตำรวจถึงตั้งข้อหานี้ออกมาได้นะครับผมอันนี้ก็คือข้อหาทอดทิ้งเด็กนะครับทำไมถึงเป็นข้อหาทอดทิ้งเด็กทำไมถึงไม่เป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับก็คือจุดสำคัญก็คือสถานที่ที่เอาเด็กไปปล่อยไว้นั่นเองนะฮะถ้าปล่อยไว้ข้างถนนนะครับอันนี้เป็นทอดทิ้งเด็กนะฮะแต่ว่าถ้าเอาไปไว้ในป่าในเขาอันนี้ฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับอันนี้ก็คือเอ่อข้อเกี่ยวกับทางกฎหมายนะครับที่เอามาคุยกันนะครับผมนะฮะซึ่งตำราเขาก็เขียนไว้นะครับผมผมไม่ได้มาพูดเองนะฮะ ก็หลายๆตำราก็พูดสอดคล้องอะนะครับถ้าเอาไปปล่อยไว้ในที่ที่อะไรที่จะเล็งเห็นได้ว่าเด็กตายแน่นอนเนี่ยอันนั้นมันเป็นฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับซึ่งในส่วนนี้ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าตำรวจตั้งข้อหามีพยานหลักฐานแค่ไหนนะครับหรือว่าตั้งข้อหาถูกต้องหรือเปล่านะครับผมอีกข้อหาหนึ่งนะครับก็คือพรากผู้เยาว์นะครับที่เราเคยได้ยินกันอยู่นะครับว่าพรากผู้เยาว์เนี่ยคือคำว่าพรากนะครับพรากเนี่ยจะต้องมีการพาไปนะครับจะต้องมีการพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับถึงจะเรียกว่าพรากผู้เยาว์นะครับถ้าหากว่าน้องชมพู่ออกจากบ้านเองมาหาลุงพลเองสมมุตินะฮะ อย่างเงี้ยไม่เรียกว่าพรากผู้เยาว์นะครับเพราะว่าไม่มีการพาไปนะฮะน้องชมพู่มาเองนะครับแต่ว่าถ้าพาลุงพาน้องชมพู่ออกจากบ้านเนี่ยถึงจะเป็นพรากผู้เยาว์นะครับซึ่งตามที่เราดูจากข่าวนะครับก็จะทราบว่าน้องสดิ้งก็ไม่เห็นนะฮะว่ามีใครว่ามีใครพา น้องชมพู่ออกไปจากบ้านนะครับประกอบกับเด็กๆแถวนั้นนะครับแก๊งจำปาใช่ไหมแก๊งจำปาเด็กๆที่เล่นกันแถวนั้นเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็ไม่เห็นลุงพลบริเวณนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจถึงตั้งข้อหานี้นะครับแสดงว่าตำรวจต้องมีหลักฐานที่แสดงว่ามีการพาไปนะครับผม ชัดๆเลยตำรวจต้องมีหลักฐานว่าลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับซึ่งถามว่าหลักฐานเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับประเด็นแรกกล้องวงจรปิดไม่รู้มีหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดก็ต้องมีพยานที่ระบุว่าเห็นลุงพลพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับซึ่งถามว่าพยานเนี่ยเชื่อได้หรือเปล่าเชื่อได้แค่ไหนนะครับเป็นพยานที่ถูกชี้นำหรือเปล่านะครับตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่า มันจะมีหลักฐานอะไรอ่ะตำรวจก็ต้องมีหลักฐานอ่ะว่าลุงพลพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับถ้ามีคนเห็นจูงน้องชมพู่อยู่ไกลๆนะครับก็ไม่มันก็ไม่ชี้ชัดไงว่าพาน้องชมพู่ออกมาหรือว่าน้องชมพู่มาหาเองนะครับก็ไม่สามารถที่จะตั้งข้อหานี้ได้นะครับการที่ตำรวจตั้งข้อหานี้ได้แสดงว่าต้องมีหลักฐานว่าลุงพลพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นการวิเคราะห์นะครับไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแต่ประการใดนะครับก็เป็นเอ่อเอามาคุยกันนะฮะตามข่าวนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในคดีนี้เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทางลุงพลเนี่ยจะผิดหรือไม่ผิดนะครับซึ่งต้องดูพยานหลักฐานด้วยนะแล้วก็สุดท้ายแล้วศาลเนี่ยครับจะเป็นผู้ตัดสินได้ดีที่สุดครับ